นี่ครับผมทั้งหมด 80 บาทครับข้าวกล้องหอมมะลิครับผมข้าวกล้องหอมมะลิครับ
ถ้าเลือกได้คุณจะเลือกชีวิตแบบไหน เงินสดหรือธุรกรรมออนไลน์
แม่ ข้าวหอมโอ้โหล้วนๆเลยครับพี่น้อง ไม่ใช่ เขียวหวานประกันภัย
หาเอกสารค่างวดให้วุ่นวาย หรือมีผู้ช่วยแจ้งเตือนให้ชำระทุกงวดกดจ่ายผ่านแอปธนาคารแป๊บเดียวจบ
โอ้โห
ตากแดดร้อนๆไปจ่ายค่างวด หรือไปอาบน้ำเย็นๆให้สบายกายผ่อนคลายอารมณ์ ชีวิตที่ยุ่งเหยิง หรือชีวิตที่เรียบง่าย ดื่มกาแฟก็มา ยังจ่ายไม่เสร็จอีกเหรอพี่เขาไปเดทกันแล้ว อ่ะนั่นเพิ่งถึงคิวเพิ่งได้จ่ายทางขวาเขามอบช่อดอกไม้กันละฮั่นแน่เขินเขินใหญ่แหมกุ๊กกิ๊กคิกคักมีเวลาสวีทและก็มีเวลาโรแมนติกไม่ต้องฝ่ารถติดจนไปใช้เวลากับครอบครัวก็ไม่ทันไม่งั้นก็ได้นั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตาไหนดูสิอบอุ่นอบอุ่นเอาถามอีกทีถ้าเลือกได้และเลือก
เลือกทำธุรกรรมออนไลน์สิชีวิตง่ายขึ้นเยอะ
บริการออนไลน์ของ SKL ช่วยให้ชีวิตง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นทั้ง SKL Connect SKL Mobile App และ SKL eService จะตรวจสอบข้อมูลสินเชื่อเช็คค่างวดก็ง่าย หรือจะชำระเงินออนไลน์ก็สะดวก และยังมีบริการแจ้งเตือนทุกเดือนไม่มีพลาด พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้ว
ด้วยบริการออนไลน์ของ SKL ที่สะดวกตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์มั่นใจปลอดภัยกว่าเดิม สยามคูโบต้า ลีสซิ่งสินเชื่อคู่คิดเคียงข้างชีวิตเกษตรกรไทย